ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  Toyota Hilux Vigo Champ ครับ Toyota Hilux Vigo Champ เบื้องต้นนะครับน้ำยา น้ำยาแอร์ขาด วาล์วสูง วาล์วสูงไปหน่อย น้ำยาแอร์ขาดวาล์วสูงไปหน่อย น้ำยาแอร์ขาดครับ คาดการณ์ว่ามีไอ้ที่รั่ว หน้าคลัตช์คอมก็ไม่ค่อยดีครับ น้ำยาแอร์ขาด <coughs> ดูข้างในเขาวิ่งกี่โลแล้ว โอ้ วิ่งสองแสนแปดนะครับ วิ่งสองแสน สองแสนแปดหมื่น วีโก้แชมป์ สองแสนแปดหมื่น อ่ามาแล้วครับ แต่ตัวนี้ไม่มีมาจะใส่ให้ครับ ตัวล็อกไม่มีมา รอย ยึด ได้ใส่ตัวล็อกให้ครับ ตัวล็อกไม่มีสามตัว ได้ถอดแผงมาล้าง แผงเปลี่ยนมาปีหกห้าครับ เดือนแปดปีหกห้า สองปี เห็นหน้าคลัตช์ไม่ค่อยดีครับหน้าคลัตช์ไม่ค่อยดี ถอดหัวสายแล้วครับจะถอดตัวแอร์ครับ น้ำยาแอร์หาย น้ำยาแอร์หายครับตอนนี้น้ำยาแอร์หายนะคลัตช์ก็ไม่ดี น้ำยาแอร์หายจะถอดตัวแอร์ แบบไม่ยกน้ำปัดครับ Toyota Vigo Champ ตอนนี้ก็ถอดน็อตอะไรออกแล้วครับ มอตรงมอเตอร์ถอดหมดแล้ว ดูข้างในน่าจะเละครับ ข้างในน่าจะเละ รู้สึกว่ามีกลิ่นเหม็นข้างใน น้ำยาแอร์หายแล้วครับ เห็นคอยเย็นแล้วครับ คอยเย็นก็ดูยัง ส่วนหน้ายังดูดีอยู่นะครับ แต่มันเหม็น น้ำยาแอร์หายด้วยคอยเย็นออกมาแล้วครับถอดคอยเย็นมาดูครับ คอยเย็นมาแล้ว นี่เปลี่ยนปีหกห้า แต่ไม่ใช่คอยเย็นเลยใช่คอยเย็นเลยหรือเปล่า มีคราบเหมือนกันครับ มีคราบแถวนี้ น้ำยาแอร์หายไงก็ถอดเปลี่ยนแล้วครับ มีคราบเหมือนกันครับ น้ำยาแอร์หาย ถอดแผงครับถอดแผง ถอดคอมถอดแผง ก็ ถอดแผงคอนเดนเซอร์ไปแล้วครับ ดูหม้อน้ำ หม้อน้ำก็สกปรกเหมือนกัน เดี๋ยวเป่าทำความสะอาดให้ครับ แผงถอดมาแล้วครับ แผงเปลี่ยนมาเป็นปาโก้ครับ ปาโก้ ไปก็ถอดคอมเพรสเซอร์แอร์ครับ ถอดคอมเพรสเซอร์แอร์ ถอดคอมเพรสเซอร์แอร์ มาเปลี่ยนหน้าคาดใหม่หน้าคาดไม่ค่อยดีครับ คอมเพรสเซอร์แอร์ก็ถอดไปแล้วครับ เออนี่ซุ้มล้อมันจะติดด้วย ข้างในนี้ ออกด้านนี้นะครับแต่ซุ้มล้อเขาติดมา นี่ด้วย คอมถอดแล้วคอมเพรสเซอร์แอร์ถอดไปแล้ว คอมอยู่นี่ ถอดดูหน้าหน้าไม่ค่อยดีครับ นี่ หน้าไม่ค่อยดี รถสองแสนกิโลแล้ว คอมก็อยู่มานี่นะครับถอดออกมา เดี๋ยวไปล้างคอมให้ ถ่ายน้ำคอมใหม่นักคัดแอร์ก็ถอดมาแล้วครับชุดนักคัดแอร์ มันสึกไปเยอะครับสึกไปเยอะ เป็นร่องร่องลึกเลย เป็นร่องเลยครับเป็นร่องเลย นี่เป็นร่องเลย อันนี้ก็ เป็นร่อง เข้าไปลึกเลย อันนี้ของทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างครับ เวลาเย็นก็เย็นเวลาหายก็หาย แต่มาน้ำยาหายครับน้ำยาหาย คอยเย็น ซึม ก็เลยถอดเปลี่ยนคอยเย็นทีเดียวเลย เดี๋ยวไปล้าง วีโก้แชมป์ครับ แผงเปลี่ยนมาสองปีดูมันจะมีความสกปรกแค่ไหน ครับ เห็นไหม มีความสกปรกไหม ก็มีสกปรกเหมือนกันครับ ออกมาดำๆเหมือนกัน ออกมาดำเหมือนกันนิดหน่อย ดำไปแล้ว แต่ดำไม่เยอะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรมานะคงต้อง จัดการทีเดียวให้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าทำไม่เรียบร้อยเดี๋ยวก็มีปัญหามาแล้วครับ นี่ มารับรับผิดชอบอีก นะฮะ ไปลงยาหน่อยด้านเข้าจะ ดูสกปรกมัน นะ แต่สกปรกไม่ค่อยเยอะ ฝั่งมันด้านออกครับเป็นไม่เข้าด้านนี้เข้าวันนี้ฝุ่นก็จะตรงนี้ก่อนด้านหลังเลยไม่เท่าไหร่ อันนี้ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าดูสกปรกเหมือนกันครับข้างล่างข้างล่าง ด้านล่างก่อนลงน้ำยาก่อนน้ำยานะครับแล้วฉีดออกแล้ว ดูความดำดำโอ้ขนาดนี้นะครับ ยังดำนะครับดำนะครับดำครับ ดำนะครับดำ ยังดำเลยครับ แผงสองปี ออกมาดำนะครับดำเหมือนกัน แต่ดำไม่ค่อยเยอะ น้ำดำนะครับดำ น้ำดำนะครับดำแรกไม่ได้ลงน้ำยามันก็ไม่ค่อยดำเท่าไหร่ ดำเหมือนกันครับแผงสองปี ดูน้ำมาดำแล้วครับ ขาวขึ้นนะครับขาวขึ้น ด้านด้านล่างมานี่เห็นได้ชัดว่าดำ ดำนะครับดำ ขนาดแผงขาวล้างมายังดำนะครับ น้ำดำออกมาดำ นะครับ นะครับขาวขึ้นนะครับตรงนี้ ข้างล่างมาตอนมานี่เห็นชัดเจนว่าดำ น้ำดำนะครับน้ำดำน้ำดำเหมือนกัน แต่ดำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ล้างอีกหน้ากัน อะไรน้ำเยอะครับ ขาวแล้วครับน้ำขาวแล้ว โอเคแล้วอีกหน้าหนึ่ง เชิญ ชา ขาวขึ้นครับตอนไม้ข้างล่างมันจะดำดำ ด่างๆนะฮะ เก็บ สองสองปีเลยสองปี สองปีแสนหกเจ็ด กินมาเดือนแปด สองปีกว่านิด โอเค ขาวขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ นี่ประกอบใส่เข้าที่เข้าทางแล้วหมดแล้วครับ ฝั่งนี้ฝั่งนู้นประกอบเสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็ใส่เข้าที่เข้าทางหมดแล้วครับ ใส่เข้าที่ทางหมดแล้ว ถอดแบบไม่ยกน้ำปัดครับ เป็นเกียร์ธรรมดา จะถอดยากนิดนึง ครับก็ใส่ น็อตใส่เรียบร้อยแล้ว โอ้ยนู้นนะตัวบน เดี๋ยวเราสอนใช้เป็นช่วงกันที่ คัดแอมใหม่ครับ แอมใหม่ครับชุดนะคัดแอมใหม่ จะใส่นี้นะครับนี่คอมก็ล้างให้แล้วครับ คอมก็ล้างให้แล้วล้างได้ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวถ่ายน้ำมันดูก่อนเทน้ำมันก่อนจะไม่เทน้ำมันไป คอมแอร์ เทออกมามีสองหยดครับ มันคอมแอร์มีเลย เทมาไม่มีน้ำมันเลยครับ น้ำมันไม่มีสักหยดเลย เมื่อกี้มีลงมาสองหยด นะครับเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะใส่ในรถแล้ว นะครับใส่เรียบร้อยแล้วครับคัดแอร์ ผมจะใส่ในรถแล้วครับ มันคอมแอร์เติมเรียบร้อยแล้วครับ เติมเดนโซ่นะครับเติมเดนโซ่ เติมเรียบร้อยแล้วใส่เรียบร้อยครับ สไลเดอร์ถอดมาก็ถือว่าดำเหมือนกันครับ ตรงนี้ดำตรงนี้อาจจะขาวหน่อย ถือว่า สกปรก แต่สำคัญมีความชื้นด้วยครับมีความชื้นด้วย มีความชื้นด้วย เริ่มใหม่แล้วครับ เชื่อ โอเคอัดแน่นนะครับอัดแน่นแล้ว สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์แล้วครับ แผงล้างให้ใหม่ครับแผงล้างใหม่ โอ้ยเสร็จแล้ว นี่ลงเท่าไหร่แล้ว ตีลงแปดลงเก้าองศาแล้ว แปดองศาแล้ว แปดจุดเก้ากับแปดจุดหนึ่ง น้ำยาใสแล้วครับน้ำยาใสแล้ว น้ำยาใสแล้วครับใสแล้ว ใสแล้ว อ่าแอร์ตัดแล้วครับตัดแล้ว แอร์ตัดแล้ว ทำงาน นี่ลงเท่าไหร่ละ หกองศา หกองศา โอเคได้หกองศาครับ ตัดที่หกองศาหนาว น้ำยาแอร์ใสนะครับใสแล้ว ใสกิ๊กแล้ว ตอนมาน้ำยาขาด ลงสี่องศา กี่ลงสี่ สี่จุดเจ็ด สี่จุดเจ็ดองศา